สวัสดีครับ บ้านหัวฟาร์มผึ้งชุมพรครับ ไอ้ก็เป็นผลงานของน้องผึ้งเหมือนกัน เป็นน้ำผึ้งจากเกสรยางพารา ในพื้นที่ตำบลนาพญาอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฮะ หลังจากกลับจากลำพูนเราก็นำผึ้งมาไว้ในสวนยางพารา นะฮะก็ ประมาณ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ วัน ประมาณนั้นก็อยู่สภาพนี้ก็แสดงว่าในพื้นที่บริเวณนี้น้ำยางน้ำหวานยางพารายังยังยังมีอยู่นะครับ ไม่ไม่เอาออกไม่ได้แล้ว นะฮะทุกแผ่นเลย ทุกแผ่นเลย นี่ ฮะสภาพจะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ เต็ม โอเคเจอกันกับรสชาติ น้ำผึ้งยางพารา บายบ้านนายหัวฟาร์มผึ้งชุมพรหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ขอด้วยครับ